ผลิตภัณฑ์ชุดพิเศษได้แก่
จะสั่นสะเทือนหน่อยนะคะเพราะว่าเอาขาตั้งกล้องลงค่ะ
ชาชุด 72 องศา กาแฟอาราบิก้าโครงการหลวงและผลิตภัณฑ์จากกลุ่มเอกชนไทย
<laughs> ขออภัยในการสั่นสะเทือน
รวมถึงผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเอกชนไทยซึ่งได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้บริโภคในสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
มาแอบดูคุณตา
นอกจากนี้ทางกระทรวงมหาดไทยยังมีการสาธิตการประกอบอาหารจากผลิตผลและผลิตภัณฑ์คุณภาพของไทยเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ชิมรสชาติโดยได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก
แอบดูคุณตาแปรงฟัน ลอดช่องประตูเข้าไป <laughs> ลอดช่องประตู
จบข่าวในราชสำนักแล้วนะคะดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ 3,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเราเมื่อก่อนดี แต่ตอนนี้หน้าดี
ตอนนี้กำลังเอาขาข้างกล้องลงนะคะ
แล้วดูว่าเธอทำไมไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ เอลใช้โอเลภาษาไนยาซินาไมด์ช่วยลบเลือนริ้วรอยสะสมใน 28วันเพื่อผิวดูเด้งอ่อน
เรียบร้อย <laughs>
โอเลรีเจเนริส
ตะแนวมาแอบดู แอบดู แอบดูคุณตา แปรงฟันหันมามอง <laughs> แอบดูคุณตาแปรงฟัน
ฉันจะไม่ยอมให้คุณตายค่ะ คุณตายไม่ได้ค่ะ
แอบดูตรงซอกประตู หันมามองอีก ตาหันมามองอีก
20:20 เสนอเป็นตอนจบดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 3,100 ไลค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยายหลับแล้ว เมื่อกี้ออกไปดูคุณยายไปดูในห้องคุณยายหลับแล้ว คุณตาทานข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็ทานยาหลังอาหารครึ่งชั่วโมง แล้วก็ ตอนนี้ก็เข้ามาแปรงฟันนะคะ
สดใหม่กับทีมนิวเจนใจกล้าพระนางสีธนพลอาอายวรณิตอันดากุลธีราและนินจาจอมยุทธและผู้จัดผู้กำกับอารมณ์ดีพี่หนุ่มกฤษกับการเปิดบทเรียนวัด skill วิชาความกลัว 101 พร้อมให้แบ่งทีมชัดเจน
อยู่ตรงนี้จะได้ยินเสียงทีวีหน่อยนะคะ เพราะว่าทีวีอยู่ใกล้ๆ
เห็นแบบนี้นะคะมีแค่ในเปิดกองเท่านั้นนะคะเพราะว่าในละครไม่ได้ใส่แบบนี้เลยค่ะวันนี้ก็คือยืมคุณแม่สามี นกนิ้วของทุกคนเลยค่ะเพราะจริงๆชุดเราคือผ้าแถบ ซึ่งในเปิดกองนะคะทุกคนเนี่ยก็จะมีการเม้าท์มอยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเบื้องหลังเอ่ยการทำงานเอ่ยนะคะฉากต่างๆนะคะเรียกได้ว่า exclusive มากๆเลยค่ะ สี่นักแสดงนำเจ้าคาถาอาคมเกรทวรินทร์น้ำตาลพิจักขณาเต้ยพงศกรและแพรพิชาภารวมตัวบุกโปรโมทละครมือปราบมหาอุดเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังการทำงานสุดหิน เรื่องหนึ่งในชีวิตกับพิธีกรอาต๋อยไตรภพก่อนละครจะลงจอเพียง1วันงานนี้อาต๋อยฟังแล้วยังทึ่งกับการถ่ายทำงานของแฟนตาซีในยุคนี้สี่นักแสดงเขาขายของทั้งเผากันเองสนุกสนานรู้เรื่องราวใน
คุณตากำลังออกมานะคะ เอาปิดไฟแล้ว <laughs> ปิดไฟห้องน้ำแล้ว
โชว์วันอาทิตย์นี้บ่าย 3 โมงตรงค่ะ
โอเคนะผมไม่ได้มา Today Show นานมากแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มาพร้อมกับน้องฟ้าแล้วก็เพื่อน
ก็สนุกมากๆเลยค่ะวันนี้เราก็มาพูดถึง
เอาไปขอวันฟังที่
กลับตัวกลับตัว
เบื้องหลังวิธีการถ่าย
นะ
กลับตัวเออกลับตัว
ทำความสนุกความยากง่ายอะไรต่างๆก็คือไม่ค่อยได้
เอาไปขอฟังนะก่อน
เหมือนมาคุยอะไรเกี่ยวกับละครไม่อยาก spoil เหมือนกันค่ะ
เป็นเกียรติที่ได้มาออกรายการ Today Show นะได้มาเจออาต๋อยอีกครั้งหนึ่งเผยความรู้สึกแล้วก็เบื้องหลังละครเรื่องนี้ไป
สำหรับใครที่แบบอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็มาดูที่นี่ก่อนเนาะ
แอบ spoil อะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆมันจัดเต็มมากที่ผม
คุณตาแปรงฟันเสร็จแล
กว่าจะได้บทน้างเอกที่ต้องการสาวสมอน้องฟ้าธัญพัฒน์ต้องทุ่มทั้งตัวล่าสุดเจอภารกิจจับหมูในเล้าให้ได้
ว คุณตาแปรงฟันเสร็จแล้วค่ะ คุณตาจะไปไหนต่อจะเข้าห้องหรือว่าจะอยู่ตรงนี้
เพื่อให้มานะพระเอกออกัสวชิรวิทย์รับเข้าทำงานเบื้องหลังฉากนี้ขำกันทั้งกองกับความทุ่มเทของสาวน้องฟ้าที่วิญญาณสาวสมรเข้าสิงวิ่งจับน้องมะเขือลูกหัวสีชมพูบนพื้นโคลนทั้งลื่นทั้งเละมาลุ้นกันว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหมในรักท่วมทุ่งค่ะ
มีหลานนั่งอยู่ข้างๆนะคะ หลานมาจากกทม เข้าห้องเปล่าพอหรือว่าไงแม่เขา
มองว่าน่าจะมีภาพ
อืม
หลับแล้ว
เยอะเหมือนกัน
อืม
หนูแบบว่าทุ่มเต็มที่เลย
เข้าห้องเลยก็ได้
อืม
ค่ะ คือจริงๆอ่ะตั้งแต่
เดี๋ยวคุณตาจะเข้าห้องนะคะ
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าเละแน่นอนพอได้ลงไปที่ดินมันเป็น
ก็โดนฟังทุกวันนะ
พักผ่อนพักผ่อน
ดินที่แบบมันพาดยางอยู่ข้างล่างอะมัน